สวัสดีครับนักเรียนชั้นม สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูโก้อีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม สาม นั่นเองอ่าวันนี้ครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่องโครงการ Creative Commons นะครับอ่าโครงการ Creative Commons เนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ต่างๆอ่าทางเครื่องหมายคอมพิวเตอร์เนาะอ่าสัญลักษณ์นั้นจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยอ่าโครงการ Creative Commons นะครับเป็นการจัดชุดเงื่อนไขต่างๆ เข้ามาไว้ด้วยกัน และสร้างความคุ้มครองให้มีผลบังคับ ใช้ในทางกฎหมายและมีโลโก้เป็นแบบนี้อ่านักเรียนเห็นโลโก้ไหม เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกัน ทีนี้เขาบอกว่ามีลักษณะอยู่ สี่ แบบดังนี้แบบที่ หนึ่ง คืออะไรอ่าข้อหนึ่งนะครับ attribution นะครับ หรือตัวย่อคือ by คือความหมายของมันคือ คนนำไปใช้ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาอย่างชัดเจนนั่นเอง ต่อไปข้อ สอง นะครับอ่ะข้อ สอง นะครับ non commercial หรือตัวย่อ เอ็น ซี ความหมายของมันคือ ห้ามนำไปใช้เพื่อประโยชน์นะครับอ่าทีนี้สไลด์นี้ก็มี สอง หัวข้อต่อไปไปดูสไลด์อีกอ่าข้อ สาม นะครับ no derivative นะครับ หรือตัวย่อ เอ็น ดี ความหมายของมันคือ ห้ามดัดแปลงแก้ไขนั่นเอง ข้อ สี่อ่าข้อ สี่ นะครับ share alike หรือตัวย่อ เอส เอ ความหมายของมันคือ หากจะนำผลงานไปใช้ต่อเนี่ย งานนั้นต้องเป็น Creative Commons ด้วยนะครับอ่าทีนี้เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่ามันมี สี่ ลักษณะ สี่ แบบ ทีนี้การใช้งานจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยอ่าถ้านักเรียนเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แรกคือ by ใช่ไหมอ่าถ้ามีมาแบบนี้ความหมายของ by ก็คือให้เผยแพร่ได้ ดัดแปลงได้โดยต้องระบุหรืออ้างอิงแหล่งที่มาอ่าทีนี้รูปที่ สอง มีเพิ่มขึ้นมาคือ เอส เอ อ่าถ้ามี by และ เอส เอ ความหมายของมันก็จะคือเผยแพร่ได้ ดัดแปลงได้โดยต้องระบุ หรือแสดงที่มาและต้องใช้สัญญาอนุญาตเดียวกันด้วยเนาะอ่ารูปแรกนะครับอ่ามี by ต่อแต่มีสัญลักษณ์ตัวย่อคือ เอ็น ดี เข้ามาด้วย ความหมายของมันก็คือให้เผยแพร่ต้องระบุหรือแสดงที่มา แต่ห้ามดัดแปลงจากจากเดิมอ่ารูปที่ สอง ก็เปลี่ยนมาเป็น by แล้วก็ เอ็น ซี เหมือนเดิม ความหมายของมันก็คือให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องระบุหรือแสดงที่มา แต่ห้ามใช้เพื่อการค้าโดยเด็ดขาดอ่าสไลด์นี้เสร็จแล้วต่อไปก็ไปดูสไลด์ถัดไปได้เลยอ่ารูปแรกนะครับก็จะเพิ่มมาอีกเป็น สาม ตัวละมี by มี เอ็น ซี มี เอส เอ ทีนี้ความหมายของ สาม รูปนี้ก็คือให้เผยแพร่ดัดแปลงโดยต้องระบุ หรือแสดงที่มาแต่ห้ามใช้เพื่อการค้าโดยเด็ดขาดและต้องเผยแพร่ดัดแปลงโดยใช้อะไรครับ สัญญาอนุญาตชนิดเดียวกันนะครับอ่าทีนี้รูปที่ สอง เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันเป็น by เอ็น ซี เอ็น ดี อ่าทีนี้ความหมายของสามรูปนี้ก็คือให้เผยแพร่โดยต้องระบุหรือแสดงที่มาแต่ห้ามใช้เพื่อดัดแปลงและการค้าโดยเด็ดขาดอ่าก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสัญลักษณ์ต่างๆสี่สัญลักษณ์แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆมารวมกันแล้วความหมายจะเป็นอย่างไรอ่ะนักเรียนก็พอได้รู้คร่าวๆแล้วเนาะทีนี้สำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำอีกหนึ่งใบงานเหมือนเดิมก็จะเป็นใบงานที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับอาจจะเป็นใบงานเกี่ยวกับอะไรไปดูกันเลยอ่าอันนี้ก็เป็นใบงานที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม สาม เรื่องโครงการ Creative Commons นะครับอ่าทีนี้ให้นักเรียนอ่านคำชี้แจงนะครับเขาก็บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนชื่อโลโก้ อ่า แต่ลักษณะ สี่ลักษณะ เขียนชื่อความหมายพร้อมยกตัวอย่างอ่ะอย่างเช่นรูปที่หนึ่งมีชื่อเรียกว่าอะไร ตัวย่อว่าอะไรและมีความหมายว่าอะไรเท่านั้นพออ่ะทีนี้ครูก็ให้นักเรียนมาสี่รูปก็ให้นักเรียนเขียนชื่อ ของรูปนี้ว่าชื่อรูปนี้มีชื่อว่าอะไรตัวย่ออะไรแล้วก็ความหมายว่าอะไรเท่านั้นพองานง่ายๆวันนี้เนาะ อ่าทีนี้มาดูคำหมายเหตุนิดนึงเขาก็บอกให้นักเรียนเนี่ยทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานอย่างใดอย่างหนึ่งเลยนักเรียนเนี่ยสามารถศึกษาได้ที่หนังสือเรียนเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณม สาม หน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ถึงหน้าที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้นั่นเองอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูโก้ก็มีเพียงเท่านี้ถ้านักเรียนชั้นม สาม คนไหนสงสัยในจุดไหนหรือข้อไหนสามารถทักถามคุณครูโก้ได้โดยตรงเลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย